หมอลำรุ่นเนี่ยหมอลำรุ่นใหม่เนี่ยมันอยู่บ่ทนมันบ่อยู่แบบรุ่นแบบเหมือนพวกครูบาอาจารย์ที่ค่อยๆเรียนไปฝึกไป เอ้าถามยังไงก็คือ ไปอยู่หม่องใดแล้วบ่ดังก็ต้องเปลี่ยนหม่องจังซี่บ่ฟอร์ดเป็นหมอลำบ่ทน คิดจังไดก็ประโยคนี้
ตอนนี้ครับผมก็เป็นน้องฟอส กฤตชัย ระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
ชัดเจนแล้วว่า
ชัดเจนแล้วครับ
ต้องใส่คำว่าขึ้นบ้านหลังเก่า
ขึ้นบ้านหลังเก่าครับ
ช่วงหนึ่งฟอร์ดกลับไปโพอยู่ไหทองคำ
อ๋อครับ ก็จริง
มึงอยู่ขนาดใดกันแน่วะสมมือนี่อันที่หนึ่ง
ๆ จริงครับ
อันที่สองฟอร์ดมึงซื้อหยังกันแน่วะ อันที่สามสิเป็นหมอลำหรือสิเป็นศิลปินเดี่ยว ฟอร์ดเอาอันใดกันแน่วะตอนเนี้ยแล้วเป็นหยังคือต้องเลือกกลับมาที่บ้านระเบียบ เออ
เอ่อ จริง ๆ แล้วบ้านระเบียบเป็นบ้านที่
พี่น้องครับผมหนุ่มเจียรานะฮะผ้าท็อปไลน์ทีวีผ้าหมอลำ Max นะฮะฝากช่องไมโมเฮาแน่หมอลำ Max ไม่เป็นช่องไมเดียวพี่น้องครับเป็นช่องหมอลำนี่แหละแต่ว่าหนุ่มจิระเดี๋ยวมีโอกาสมาเห็นหมอลำ Max พร้อมนะครับอัปเดตข่าวสารในวงการหมอลำพี่น้องครับและแน่นอนมื้อนี้นะฮะจิระเล่นจิระเล่าต้องขอเราก็เพิ่นแน่บ่เป็นว่าหาโตจับยากเด้ไปหลังเวทีใดก็บ่ค่อยได้จับโตเพิ่นจนมื้อนี้มาจับโตเพิ่นแล้วน้องคนนี้ต้องบอกว่าเคยอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์และอยู่ระเบียบและสาวน้อยและระเบียบเอ๊ะวนไปวนมาแบบนี้สุดท้ายแล้วตอนนี้เพิ่นเป็นนามสกุลยังกันแน่สวัสดีครับน้องฟอสกฤตชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ายบอกชื่อถึงบ่
ถูกครับผม
เอ้ยเห็นว่าเห็นกันบ้านว่า <laughs> ฟอสกฤต
กฤต
ชัยเห็นไหม
ชัยครับผม
ซึ่งก็นั้นเป็นฟอส
สิทธิชัยครับ
สิทธิชัยซึ่งก็นั้นเป็นฟอสมีสำนีอีอยากว่าเอาฟอสอัปเดตสถานะปัจจุบันเนี่ยนามสกุลยังกันแน่
ครับผมก็ตอนนี้ครับผมก็เป็นน้องฟอส กฤตชัย ระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
ชัดเจนแล้วว่า
ชัดเจนแล้วครับ
ต้องใส่คำว่าขึ้นบ้านหลังเก่า
ขึ้นบ้านหลังเก่าครับ
มันเป็นแนวไหนเอาเรายาวความย้อนกลับไปนะว่าก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะตามที่หลายคนหลายคนรู้จักหนึ่งปีกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นยังไงบ้างกับหมอลำรุ่นใหม่ณเวลานั้น
แม่นครับผม ก็ รู้สึกว่าได้ ได้ ก็ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์หมอลำ
อืม
อีกแบบทำนองหนึ่งครับ ซึ่งเป็นทำนองลำเพลินครับผมซึ่งตัว
อืม
ตัวผมเองนี่ก็คือแบบว่ามัก แล้วก็เคยแบบว่ารู้สึกว่า อืม อยากลองจักเทื่อหนึ่งอยู่แล้วจั่งซี้นะครับ
อืม
แล้วก็เลยมีโอกาสครับ ก่อนที่สิกลับมาระเบียบก็เลยขอโอกาสเพิ่นไปลองลำเพลินก่อนจักปีหนึ่งครับผม แล้วก็
ก็มาระเบียบ
กลับมาระเบียบคือเก่าครับ
ก็สั่นเล่าเล่าแบบนี้เดี๋ยวบอฟอร์ดเล่าเล่าสถานะของความเป็นหมอลำของฟอร์ดตั้งแต่ปีแรกจนมาฮอดปัจจุบันนี้อ่าเริ่มต้นแรกๆก็คือฟอร์ดอยู่กับ
เสียงอีสานครับ
อ่าจักปีตอนนั้น
หนึ่งฤดูกาลครับ
หนึ่งฤดูกาลนะก็คือเป็นช่วงเสียงอีสานกับเฮียหน่อย
แม่นครับ เฮียหน่อยใช่ครับ
อ่า พอจากเสียงอีสานกับเฮียหน่อยเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นฟอร์ดอีอีสานบ่
สิทธิชัย ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
เอาทำไมได้ไปอยู่อีสานนครศรีติ
บ่ครับผม คือ เอ่อ เคย เคยมีคนเข้าใจแบบนี้แบบหลายแรงครับ
เอาเหรอ
แม่นครับ
เดี๋ยวนะ เธออยู่เสียงเพราะว่าพี่ไอรู้จักฟอนไอรู้จักจากเสียงอีสานก่อน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ไอเนื้อเข้าใจว่าฟอนไปอยู่อีสานนครศรีไปอยู่อีสานนิวเจนตอนนั้นไม่ได้ไปอยู่
บ่ได้ไปอยู่ครับ
เป็นช่วงไปขึ้นรับชองรับเชิญสิบอกสิบอก
ไปขึ้นรับเชิญครับผม เพราะ เพราะ พอดีว่าได้รับโอกาสจากพ่อหน่อยนี่แหละครับ
อ๋อ
แม่น
ก็คือแสดงว่าหลังจากเสียงอีสานปุ๊บกลับมาเป็นระเบียบอยู่ระเบียบจักปี
แม่นครับ เอ่อ บ่ถึ บ่ถึงหนึ่งฤดูกาลนะ แต่ว่าก็ ป ปีหนึ่งครับ อยู่ประมาณปีหนึ่ง แต่ว่าบ่ถึงหนึ่งฤดูกาล
อ่า แล้วก็แล้วก็ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่นครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้กลับมาระเบียบ อันนี้ไอ้ถามจะว่าไอ้ถามเพื่อบูลลี่หรือสั่งดราม่ากับข่อยเด้อ
อา ได้ครับ
ฟอร์ดเป็นหมอลำบ่ทน คิดจังไดก็ประโยคนี้
ก็ จริง ๆ ก็คือ เอ่อ ใน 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 ในส่วนของแบบว่าผมเองจั่งซี้เนาะครับ ผมก็ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเรา เราบ่ได้ลงไปญ้อนแบบว่า เอ่อ มีปัญหาหรืออิหยังจั่งซี้นะครับ เรา เราลงไปด้วยสุขภาพครับตอนนั้น ซึ่ง
อืม
มันก็ มันก็หนักอยู่ครับ
อืม
จน จน จนได้แบบว่าขอ ขอพ่อลาพักครับ ช่วงตอนอยู่ระเบียบครับผม เพราะว่าไป ไปบ่ไหว
อืม
คิด คิดหาทางออกบ่ได้นำครับผม
แม่นหรือเปล่า อันนี้ที่เขาบ่ได้เว้าไปเขาบอกแค่คณะหมอลำเด้เพราะว่าช่วงหนึ่งฟอยก็ไปโพอยู่ไหทองคำ
อ๋อ ครับ ก็จริง ๆ จริง ๆ แบบว่าเหมือน เหมือนผมอะได้แบบว่าลาพ่อออกไปแล้วแม่นบ่ครับ ก็คือหยุดพักไป
เออ
หนึ่ง ปีเลยครับทุกคน รักษาสุขภาพปีหนึ่งครับ แล้วก็ ก็เลยแบบว่า เออ เอ้า มันได้แบบว่า มันได้แบบว่า แบบได้พักจาก จาก จากวงหมอลำแล้วจั่งซี้นะครับ ก็ คันซั้นก็แบบว่า ก่อนที่สิกลับมาลำอีกจั่งซี้แหมครับ ก็เลยแบบว่า ก็ ก็บ่แม่นว่าบ่เว้าเดะครับ ก็ ก็ ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ครับทุกคนเลยครับ บ่ว่าสิเป็นแบบว่า ก็ ก็ได้มา ได้มาเว้าสู่พ่อฟัง หมายถึงว่าพ่อเอ๊ะฟังด้วยครับ
อืม
แล้วก็พ่อหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็ปรึกษาพ่อ พ่อ ๆ ตลอดครับว่าแบบ เออ แบบว่าอยาก อยากไปลองแบบ อีก อีก อีกด้านหนึ่ง
อืม
ว่ามันสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับ
อืม
แม่นครับ ก็ ก็เลยขอไปลองแล้วก็พอไปลองแล้ว อ้อ เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้แม่นบ่ครับ ว่าอันใดเรา มันสิ มันสิเข้ากับเรา เราสิมักบ่จั่งซี้นะครับ
อืม อืม
นั่นล่ะครับ ก็เลย
คือเอาเลยแหละ มันมันก็จะมีคนแบบว่าเว้ามาหรือว่าคนแบบคอมเมนต์มาหรือคนเว้ามาเนาะแบบว่า เอ๊ะสรุปแล้วตอนนี้เขาสิจำฟอร์ดในฐานะอิหยังกันแน่นะมันเข้าใจบ่เออ เอาไอไอบอกจากไอกันแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนก็สิว่าไอ
ได้ครับ
คือหนึ่งฟอร์ดถ้าเกิดว่าภาษาเขากันเอง มึงอยู่คณะใดกันแน่วะซุมื้อนี้อันที่หนึ่ง
จริงครับ
อันที่สองฟอร์ดมึงซื้อหยังกันแน่วะ อันที่สามสิเป็นหมอลำหรือสิเป็นศิลปินเดี่ยว ฟอสเอาอันใดกันแน่วะตอนเนี้ยเชื่อว่าเพราะว่าไอ้ตามเฟซฟอสอยู่ไอ้แบบฟอสเปลี่ยนอีกแล้วจังสินะเออแล้วมันเป็นยังไงดีฟอสเท่านี้หรือว่าชีวิตมันจะได้ส่งชับซับสนอยู่
ใช่ครับ จริง ๆ ผมอะมองว่ามันเป็นการไปหาประสบการณ์ที่แบบว่า
อืม
แบบเร็วที่สุดครับ แบบ คือแบบว่า อะ มีโอกาสไปหาประสบการณ์ ก็คือไปเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แม่นครับ ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้โอกาสจั่งซี้นะครับ
เออ อืม คือถ้าเกิดตัวเขาเองเขาว่าประสบการณ์ไงแต่ว่าพวกผู้ใหญ่หรือว่าคนอื่นมองเขามาเขารู้สึกแค่ว่าเนี่ยเห็นบ่หมอลำรุ่นเนี่ยหมอลำรุ่นใหม่เนี่ยมันอยู่บ่ทนมันบ่อยู่แบบรุ่นแบบเหมือนพวกครูบาอาจารย์ที่ค่อยๆเรียนไปฝึกไปเอ้าถามยังไงก็คือไปอยู่หม่องใดแล้วบ่ดังก็ต้องเปลี่ยนหม่องจังซี่บ่
อันนี้ผม ผมบ่ได้มองแบบว่าไปอยู่หม้องใดบ่ดังแล้วก็เปลี่ยนหม้องครับ
อืม
ผมอะมองเป็นการแบบว่าไปหาประสบการณ์ ไปหาแบบว่าเทคนิค แล้วก็ทักษะในอีกด้านใหม่ใหม่จั่งซี้นะครับ เพื่อที่จะมาต่อยอดพัฒนาตัวเอง
อืม
ให้ ให้แบบว่าให้เราแบบพัฒนาขึ้นเรื่อยเรื่อย อะไรครับทีละเล็กทีละน้อยจั่งซี้ก็ได้ครับ
อืม อืมที่ผ่านมากับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนบ่ว่าจะเป็นนายห้างประจักษ์ชัยเนาะอ่าเฮียน้อย
ครับ
จากด้วยดีหรือว่ายังคุยกันปกติบ่กับพวกพี่ๆเรานี่เพิ่น
คุยกันปกติเลยครับ คือจั่ง อั่น ตอนออกมาจาก จาก เอ่อ อาจารย์พ่อประจักษ์ชัยเนี่ยก็คือแบบว่าปรึกษากันเลยเดะครับกับอาจารย์
อืม
ก็คือจั่งที่เคย เคย เคยเว้าไปแล้วล่ะครับ
อืม
ก็แบบปรึกษากันกับอาจารย์กับ เอ่อ แม่แอนครับผมว่าแบบลูกเป็นจั่งใด โอเคบ่ ตลอด อั่น จั่งซี้แบบว่าควรไปจั่งใดต่อจั่งซี้นะครับ ก็ก็เลยตกลงกันกับอาจารย์ว่าแบบ
อืม
เออ เพิ่นก็ว่า พ่อ พ่อ อาจารย์พ่อประจักษ์ชัยเพิ่นก็บอกว่า เออ ลูกแบบว่าเหมาะกับการกลับไปเป็นหมอลำ เหมาะกับหมอลำมากกว่าจั่งซี้นะครับ
อืม อืม
ก็เลย ก็เลยกลับมาครับ
แล้วยังเฮียหน่อยล่ะเฮียหน่อยยังปกติดีบ่
พ่อหน่อยก็ปกติดีครับ พ่อหน่อยก็ยังเป็นพ่อผู้อยู่เบื้องหลังผมเหมือนเดิม คอยส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนคือเก่าครับผม
อืม แล้วสุดท้ายแล้วเป็นหยังคือต้องเลือกกลับมาที่บ้านระเบียบเออ
เอ่อ จริง ๆ แล้วบ้านระเบียบเป็นบ้านที่ให้คำว่าพระเอกของผมอย่างแบบเต็ม เต็มคำ เต็มปาก
อืม อืม
แม่นครับ ให้คำว่าพระเอกสำหรับกับผม แล้วก็ให้ฉายาหมอลำเสียงใส
อืม
ฟอส สิทธิชัย ระเบียบวาทะศิลป์ตอนนั้นครับ ก็เลยบ่ บ่เคยลืมแล้วก็เคยเว้ากับพ่อไว้อยู่แล้วว่าสิกลับมา จั่งใดก็สิกลับมาจั่งซี้นะครับ แล้วก็
อืม
แบบว่าตอน ตอนที่ขอลาพ่อพักครับ ยังไงก็จะกลับมา แล้วก็ ก็พูดกับพ่อตลอดเวลาไปเจอกันที่แบบในงานหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็บอกพ่อตลอดว่าผมสิกลับไปเด้อพ่อ แต่ว่าผมขอเวลาอีกก่อนจั่งซี้นะครับ ไปหาประสบการณ์นั้น
อืม
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ก่อนจั่งซี้นะครับ
เว้ามานี่เชื่อใจได้หมดแม่นบ่
เชื่อใจได้ เชื่อใจได้ครับ เพราะว่าเว้าแบบ ก็คือตอบ ตอบที่ไหนก็ตอบแบบนี้
เออ
ใช่ครับ
เอาโอเค
บ่มีหยัง
พักพักดราม่าพักความคาใจของหลายๆคนรวมถึงคาใจของผมดอมเนาะเออแล้วก็วันนี้อัปเดตกันเนาะแต่ทุกคนจะเฝ้าด่าขออีหลีได้เฝ้าดราม่าคนมักสิด่าข่อยว่าเรื่องทุกเรื่องมันจบไปแล้วมึงกลับมาถามอีกสู
ใช่ครับ
คอยพึ่งมาพ้อน้อง เข้าใจบ่มันถึงได้คุยกันแบบต่อหน้าต่อตา
แม่น ใช่ครับ
เออ ก็เลยอยากให้น้องได้แบบว่า เออ เอาเอาเสื้อว่าคำถามที่ไอ้ถามมีคนบอกให้บ่ว่าแบบสรุปแล้วมึงเป็นอิหยังกันแน่ มีคนบอกให้บ่
มีครับผม มีคอมเมนต์เป็น
เออ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
เออ เอาผลงานเดี๋ยววันนี้ไอซิมีโอกาสฟังฟอร์ดกิติชัยในฐานะของการเป็นนักร้องบอหรือสิมีออกซิงเกิลหมอลำบอหรือมีผลงานหนังละครแบบ คือจังพีๆในวงเพิ่นบอจังได
ตอนนี้ก็ เอ่อ ยัง ยังบ่ทันได้มีครับ ผลงานเรื่องหนัง ละคร แล้วก็แบบว่าซิงเกิลใหม่ก็ยัง ยัง ยังไม่มาครับผม ก็ แต่ว่าก็ฝากติดตามผลงานบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ฤดูกาลที่ หกสิบสอง ด้วยนะครับ
สิเห็นฟอร์ดในฐานะอย่างในปีต่อไปนี่หกหก
หกสอง
เอ่อหกสองของระเบียบ แต่ว่าเป็นปีหกแปดถึงหกเก้าครับ
แบบ แม่นครับ
จะได้เห็นอย่างแน่
ก็สิได้เห็นผลงานบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าพ่อสิวางตัวเป็นอิหยังจั่งใดครับผม ก็ แต่ว่าก็รู้
อ่า
รู้ รู้มาแหน่ล่ะครับว่า เออ แบบเพลงโชว์แบบอิหยังประมาณใดครับ จั่งใดก็
เออ
ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ
เดี๋ยวไอซีไปหาที่เปิดฤดูกาล
ได้ครับผม
ขออนุญาตไปอัปเดตณเวลานั้นพร้อมนะประมาณอีกสองเดือนเขากลับมาเจออีกรอบนึงนะครับผมวันนี้ขอบคุณหลายๆกับน้องฟอสกฤตชัย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ระเบียบวาทศิลป์ใส่สนิทไปยาวๆก่อนเด้อ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เย้